อ่า พี่น้องถามว่า อ่า เป็ดกินอะไร โอ้ พี่น้อง อันนี้เป็นกระสอบลำเด้อจ้า นี่แม่แอลตุนไว้นี่ สามสอบนี่กินได้สองอาทิตย์กว่าๆนะจ๊ะ เออ ตุนไว้ แล้วก็อาหาร ลำ ลำเนาะจ้ะ เป็นลำ ลำกลาง ลำกลางเด้อจ้ะ เพราะว่าลำ ลำอ่อน ลำละเอียดนี่ ราคาสูงคัก เนาะ ก็เลยเอาลดลงมาเป็นลำกลาง ลำกลางก็ยังมี เอ่อ ไอ้อะไรนะ เขาเรียกอะไร ปลายข้าวอยู่นะ นี่ ลำกลาง ยังมีปลายข้าวอยู่ มีวิตามินเหลือหลงเหลืออยู่เนาะ อืม ก็คือสอบห้ำที่แมวตุนไว้เนี่ย มันก็จะได้กินประมาณสามสอบนี่ก็ดี สองอาทิตย์กว่าๆเลยแหละ นะ แล้วก็อาหารเสริมนี่แมว เนี่ย ตัวนี้มีโปรตีนอยู่ในนี่เราจะพี่น้องนี่ โปรตีน โปรตีนไขมันกาก ความชื้นต่างๆเนาะ เนี่ย นี่คือตัวนี้มันจะราคาถูกก็มูเอาราคาถูกที่สุดใน อ่า ในศูนย์ใน เอ่อ ร้านที่แมวไปซื้อ เนาะ ทุกคน อ่า ในอาหารเสริมตัวนี้ก็จะมีปลาป่นกากถั่วเหลือง นี่ทุกอย่าง เมล็ดทานตะวันกากมะพร้าว โอ้ หลายอย่างในส่วนประกอบนะจ๊ะพี่น้องนี่ เม็ดปาล์ม เมล็ดฝ้าย เมล็ดนุ่น กระถินป่น กาก ข้าวม่อน ข้าวโพด โอ้ เยอะแยะเลย ข้าวโพด ข้าวบาเล่ ข้าวสาลี มันสำปะหลัง เยอะมากเลยอะ ส่วนประกอบต่างๆ ลำหยาบ ลำละเอียดก็มี เพิ่นมีโปเนี่ย ลำ ลำสกัดน้ำมัน น้ำมันพืช แคลเซียม โอ้โห เกลือ วิตามิน แร่ธาตุ ต่างๆ เยอะแยะ นี่จ้ะ เป็นของอสคจ้ะพี่น้อง เป็นหยังแม่แอลคือเอาอันนี้ เพราะว่ามันถูกกว่าของอ่าเป็ดโดยตรง ของเป็ดโดยตรงอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ หรือ ห้าร้อย ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่พื้นที่ แต่ว่าอันนี้มันแค่ สามร้อย กว่าบาท นิดๆ สามร้อยสิบหก บาท บางทีก็มากกว่านั้นแต่ว่าไม่เกินสี่ร้อยแน่นอน มันก็ถูกกว่าของของเป็ดแต่ว่าวิตามินมันก็มีมากมายอย่างที่แมวอ่าอ่านให้ฟังนั่นแหละ นี่แหละจะเป็นหยังแมวคือ เอาอันนี้เนาะมันเป็นความบังเอิญก็คือ มีเป็ดของแม่แอลที่ไปที่อ่าไปที่ฟาร์มโคนมของแม่อดก็คือพี่สาวของแม่แอลมันน้ำหนักมันดีกว่านะจ๊ะพี่น้องแม่แอลก็เลยเอาตรงจุดนั้นเอาตรงเอาอันนี้มาให้เขากิน เพราะว่าน้ำหนักมันได้ดีกว่าเอ่อที่แม่แอลเลี้ยงแม่แอลก็เลยว่าเออเป็นหยังคือบ่เอาตัวนี้มาให้เขากินก็เลยเป็นที่มาของไปเอาอาหารงัวมาให้เป็ดนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือมามามาแชร์ให้ฟังว่าเป็ดกินอาหารอะไรแม่นบ่อ่าเป็ดกินอาหารอะไรก็คือนี่แหละจ้าที่แม่เอามาเอาเว้าสู่ฟังเนาะอ่านี่แหละอาหารวัวนะทุกคนที่แม่เอาให้เป็ดกินนะวิตามินก็เพียบเลยเนาะนะที่แม่เอาเว้าให้ฟังเว้าสู่กันฟังอันนี้เป็นการแชร์ได้จ้ะเด้อเนาะผู้ใดอยากไปอ่าทำตามกะตามสะดวกเนาะอันนี้ก็ซื้อที่ศูนย์สหกรณ์โคนมนะตัวนี้นะศูนย์สหกรณ์โคนมใกล้บ้านนี่ค่ะทุกคนในนี้มันก็จะมีอย่างเนาะมันอาจจะเปิดอ่าผ้าให้เบิ่งจะมีอะไรเอ่อจะเป็นหน้าตาแบบไหนอะนะก็ที่อ่านให้ฟังก็ก็น่าจะพอดูกันแล้วเนาะแต่ว่าหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้จ้ะก็จะมีมันเห็นไหมอันนี้เป็นมันนะมันแห้งที่เขาบดแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในนี้เนี่ยนี่จ้ะนี่แหละวิตามินที่ที่เสริมเขามาให้เป็ดเนาะนี่จ้ะอ่าส่วนอันนี้เป็นกากเบียร์จ้ะพี่น้องนี่กากเบียร์ก็คือมาจากโรงเบียร์โรงผลิตเบียร์เพราะว่าที่ขอนแก่นเขาจะมีโรงงานผลิตเบียร์แต่เบียร์นี่แหละเบียร์ที่ทุกคนดื่มกันเนาะตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นข้าวบาเล่จ้ะกากข้าวบาเล่ คนบ้านเฮาก็เอิ้นง่ายๆว่ากากเบียร์เพราะว่าเขาทำเบียร์ นี่จ้ะพี่น้องนี่ ถามว่าอันนี้มันก็จะหยาบๆหน่อยนะ เนี่ยมันหยาบๆนี่ เนี่ยอันนี้กันมาเป็นอาหารหลักจ้ะใส่ให้เต็มเกือบเต็มกะละมังนะ เนี่ย เลยเกินครึ่งขึ้นมาหน่อยนึง นี่ก็ ก็ให้เป็ดทั้งหมดนี่ ให้เป็ดทั้งหมดนี้จ้ะ นี่นะเนี่ยกำลังลอกกินอยู่ ก็ไปผสมกับลำกับที่แม่มีลำกลาง ที่แม่ให้ดูตอนเริ่มเริ่มต้นเนาะ ลำกลางแล้วก็กับอาอาหาร เสริม ที่ให้ดูตอนต้นน่ะเป็นของวัวนะจ๊ะเพราะว่าจะได้ลดต้นทุน ลดลงมาอีกนิด อีกอีกเยอะอยู่นะ อืมก็เสริมให้เนาะ เนี่ยแต่ว่าเฮาบ่ได้เร่งหยังเด้ ไม่ได้เร่งเติบโตอะไรแต่ว่าเป็นแค่อาหารเสริมให้เขา ให้เขาโต แต่ว่าก็ไม่ได้เร่งอะนะ ก็ไปตามอายุของเขานั่นแหละจ้ะ เอาทีนี้เราก็จะผสมให้เข้ากันเนาะ ผสม ตอนนี้ก็ใช้แรงนิดนึงนะ ในการคุยจากข้างล่างมา ผสม โอเคแล้วทีนี้เราก็จะเอาไป ตักให้เขากินได้เลย ได้ อ่า นี่ไง เราก็จะมาลุมกินตรงนี้ ไป เราก็จะไปให้ทางโน้น อ่า ให้ทางโน้นด้วย อืม ทางนี้รอกินด้วย นี่ตอนนี้ลูกเป็ดใหม่ก็เริ่มกินอาหารแล้วเนี่ย ลูกเป็ดใหม่เริ่มเรียนรู้จะกินละ วันนี้ฝนตกทุกคน ขออภัยทั้งแม่แอลทั้งทั้งไทยทั้งอีสานเนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็จะ speak English เลย <laughs> เพราะพ่อใหญ่อยู่ด้วย อืม เนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปข้างในบ่เนี่ย เอามันทั้งสามภาษานี่แหละนะพี่น้องเนาะ เนี่ย ก็ข้างในนี่ก็เปิดประตูนิดนึง เข้าไป อ่ะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ก่อน ตั้งกล้องไว้ก่อนนะ นี่จ้า โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่เอาด้วยเด้อจ้า พี่น้อง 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 สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สาวสาว สาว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  กล้องมันเอียงใช่ไหมเนี่ยอ่า